สวัสดีแฟนบอล Manchester United ทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาสรุปประเด็นเรื่องราวข่าวสารของสโมสร Manchester United ที่น่าสนใจในรอบวันเหมือนอย่างเช่นเคยนะครับ ก่อนที่ไปข้อมูลกันแบบเต็มครับก็ฝากกันด้วยครับในเรื่องของ Facebook Fanpage นะครับช่อง YouTube แล้วก็ขอบคุณเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือในขณะนี้ ถ้าใครสนใจก็สามารถแอด ไอ ดี ไลน์ได้ที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยนะครับ โอเคครับมาเริ่มกันที่เรื่องแรกครับก็เป็นบทสัมภาษณ์ของโอเลกุนาโซชานะครับโอเล่เนี่ยก็ได้ออกมากล่าวชมลูกทีมหลังเกมนะครับที่สามารถถล่มลีดส์ยูไนเต็ด ในถิ่นโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดได้นะครับห้าประตูต่อหนึ่งด้วยกันนะครับเป็นการฉลองเกมนัดแรกที่สวยสดงดงามเป็นอย่างยิ่งนะครับซึ่งโอเล่เนี่ยก็กล่าวชมทุกคนแล้วแหละแต่ว่าสิ่งที่พิเศษที่สุดเนี่ยก็คือบรูโน่เฟอร์นันเดสแล้วก็ป็อกบานะครับซึ่งทางบรูโน่เฟอร์นันเดสเนี่ยกดไปถึงสามประตูด้วยกันนะครับในเกมวันนี้แล้วก็ป็อกบาเนี่ยทำไปถึงสี่แอสซิสต์ด้วยกันนะครับซึ่งเครดิตสำคัญก็มาจากที่สองคนนี้แต่ว่าก็ต้องชมทั้งทีมด้วยนะครับที่เล่นได้อย่างยอดเยี่ยมเช่นเดียวกันนะครับแต่ในสองรายเนี่ยนะครับสามารถสร้างสรรค์จังหวะสำคัญๆให้กับทีมได้แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือมีการผลักดันกับเพื่อนร่วมทีมด้วยนะครับอย่างเช่นเมสันกรีนวูดก็เล่นได้อย่างโดดเด่นเช่นเดียวกันด้วยนะครับเจ้าตัวเนี่ยมีการพัฒนาที่ดีขึ้นเติบโตขึ้นมากกว่าเมื่อก่อนด้วยนะฮะนี่คือสิ่งที่โอเลกุน่าโซชาเนี่ยชมนักเตะแล้วก็กล่าวชมทุกคนด้วยนะครับแต่ว่าสามคนพิเศษเนี่ยก็น่าจะเป็นบรูโน่ป็อกบานี่แหละนะฮะ ส่วนเรื่องราวอีกเรื่องหนึ่งที่โอเล่พูดถึงนะครับก็มีการพูดถึงป็อกบา เป็นการส่วนตัวด้วยนะครับซึ่งโอเล่เนี่ยก็มีการยกย่องนะครับว่าป็อกบาเนี่ยเล่นได้แบบยอดเยี่ยมมากๆนะครับในเกมดังกล่าวนะครับ แล้วโอเล่ก็บอกว่าผมเนี่ยมีความสัมพันธ์ที่ยอดเยี่ยมกับป็อกบาตลอดเวลาตั้งแต่ที่เขาเป็นเด็กแล้วนะครับข้อความที่ผมบอกป็อกบาในเกมนัดนี้ก็คือนายเนี่ยควรที่จะลงไปเล่นนะครับเล่นในฟอร์มของตัวเองซึ่งที่ผ่านมาเนี่ยในช่วง สี่สิบห้า นาทีในเกมอุ่นเครื่องที่พบกับเอเวอร์ตันเนี่ยเขาโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีสักเท่าไหร่ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยในเกมวันนี้เขาดูที่จะมีอิสระในการเล่นครับแล้วก็อยากเล่นตรงไหนก็เล่นเลยนะครับมีอิสระเป็นอย่างมากเราเนี่ยต้องการให้ป็อกบาเนี่ยได้บอลเยอะที่สุดนะฮะนักเตะชั้นยอดทุกคนเนี่ยอยากให้พวกเรามีความเชื่อมั่นในตัวเขานะครับความมั่นใจของพวกเราเนี่ยแล้วก็ป็อกบาเนี่ยก็เป็นหนึ่งในนักเตะที่สามารถสร้างบางสิ่งบางอย่างจากที่ไม่มีอะไรได้ เขาดูแข็งแกร่งมากครับแล้วก็ผมเนี่ยก็ประทับใจกับสภาพความฟิตสภาพร่างกายของป็อกบาเป็นพิเศษนั่นเป็นสัญญาณที่ดีระหว่างเราแล้วก็ป็อกบาอีกด้วยนะครับ อ่ะนี่คือบทสัมภาษณ์ของโอเลกุน่าโซชาที่เอามาฝากกันนะฮะ ส่วนเรื่องราวของบรูโน่เฟอร์นันเดสกันหน่อยนะครับบรูโน่เนี่ยหลังจากที่กด สาม ประตูหรือว่ากดแฮตทริกนะครับในเกมลีกนัดแรกในช่วงซีซั่นใหม่เนี่ยต่อหน้าแฟนบอลเต็มสนามนะฮะที่กลับมาดูได้เต็มสนามเนี่ยก็มีการโพสต์ Twitter นะครับพร้อมกับ แคปชั่นนะครับว่าผมรอให้สนามโอลด์ แทร็ฟฟอร์ดเต็มความจุเพื่อทำแฮตทริกแรกให้กับสโมสรที่ยอดเยี่ยมนี้นี่คือแคปชั่นที่บรูโน่โพสต์ผ่าน Twitter นะครับแล้วก็นอกจากนี้บรูโน่ก็ยังได้มีการกล่าวชมผลงานคุณภาพของปอป็อกบาอีกด้วยนะครับที่จัดแอสซิสต์ให้กับเขาในเกมวันนี้ครับบรูโน่บอกว่าเรารู้ถึงคุณภาพของปอป็อกบาเป็นอย่างดีครับเรื่องนั้นเนี่ยไม่ต้องมาเถียงกันเลยหรือว่าไม่ต้องสงสัยกันเลยนะครับ เรารู้ว่าเขาเนี่ยทำอะไรได้บ้างแล้วก็วันนี้เราก็ได้เห็นแล้วนะครับว่าเขาทุ่มเทให้เราแล้วก็เราเนี่ยรู้ว่าเขางัดฟอร์มแบบนี้ออกมาโชว์ให้เราได้เห็นเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว นอกจากนี้ก็ยังได้มีการเปิดตัวทั้งเจดอนซานโชรวมทั้งราฟาเอลวารานด้วยครับซานโชเนี่ยเปิดตัวก่อนแล้วนะครับแล้วก็มีการลงประเดิมสนามซึ่งเป็นในฐานะตัวสำรองนะครับส่วนวารานเนี่ยมีการเดินออกมาชูเสื้อกลางสนามก็เป็นเซอร์ไพรส์หลายๆเรื่องด้วยกันซึ่งบรูโน่บอกว่าเราเนี่ยรู้ถึงคุณภาพนักเตะที่ย้ายเข้ามาร่วมทีมใหม่ ทีมเองเนี่ยก็ดีอยู่แล้วนะครับแล้วก็เราเนี่ยเห็นสิ่งนั้นจากซีซั่นก่อนถึงแม้ว่าเราจะไม่ได้แชมป์อะไรเลยก็ตามนะครับก็มีการพูดถึงนักเตะรายใหม่ด้วยว่าเข้ามาเสริมศักยภาพนะครับ เรื่องราวของฟิลโจนกันนะครับตามรายงานจาก เอ็ม อี เอ็น เนี่ย เอ็ม อี เอ็น เนี่ยบอกว่าจริงๆแล้วเบอร์สี่เนี่ยนะครับทางสโมสรก็เตรียมที่จะมอบให้ราฟาเอลวารานนั่นแหละแต่ว่าทางฟิลโจนเนี่ยบอกปฏิเสธที่จะสละเบอร์เสื้อเบอร์สี่ของตนเนี่ยให้กับราฟาเอลวารานครับทำให้ราฟาเอลวารานเนี่ยก็ต้องมีการไปใส่เบอร์เสื้อหมายเลขสิบเก้าแทนนั่นเองนะครับอย่างที่เราได้เห็นราฟาเอลวารานเนี่ยก็ชูเสื้อกลางสนามต่อหน้าแฟนบอลหลายหมื่นคนนั่นเองนะครับ นะก็ ผมว่าเบอร์เสื้อเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวอะไรหรอกนะฮะมันอยู่ที่ผลงานการเล่นในสนามมากกว่าแล้วก็การทำงานอย่างหนักมากกว่านะครับรอชมผลงานได้เลย ส่วนเรื่องราวของทางปอป็อกบากันหน่อย เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องของสัญญาฉบับใหม่เป็นข่าวออกมานะครับซึ่งทางโรมาโน่เนี่ยได้มีการเล่นข่าวมาว่าแมนยูยังคงเดินหน้าเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเมโดไดโอราเอเย่นของปอป็อกบาอยู่นะครับซึ่งสโมสรยังคงหาบทสรุปที่ลงตัวที่สุดยังไม่ได้แต่ว่าก็พยายามที่จะทำอยู่ในตอนนี้ฮะก็พยายามที่จะรั้งป็อกบาให้อยู่กับทีมต่อไปให้ได้แบบระยะยาวนะครับถึงแม้ว่าจะมีความเสี่ยงก็ตามก็คือสัญญาจะไม่คืบหน้าแต่ว่าปล่อยให้ป็อกบาเนี่ยเล่นอยู่ต่อไปนะก็เสี่ยงตรงที่ว่าพอเข้าถึงปีหน้าเนี่ย ป็อกบาจะเริ่มอยู่ในสัญญาแบบฟรีเอเย่นต์แล้วนะครับก็คือแบบสามารถพูดคุยกับสโมสรใดก็ได้นะครับนั่นคือความอันตรายของแมนยูแต่ในช่วงเนี้ยมันยังพอมีเวลาอยู่อีกหลายเดือนพอสมควรให้แบบรั้งป็อกบานะครับซึ่งเปแอสเชในช่วงซัมเมอร์นี้เราทราบกันดีว่าก็ถอยไปแล้วเพราะว่าได้ Lionel Messi จ่ายค่าเหนื่อยมหาศาลไปแล้วนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับที่เป็นข่าว gossip กันออกมาเนี่ยนะครับก็มีการเล่นข่าวจากคาเวโซเฮโคนะครับนักข่าวของสกายปอร์ตเนี่ยมีการระบุกันออกมาว่า เปแอสเชเนี่ยเล็งที่จะดึงทั้งคริสเตียโนโรนัลโดแล้วก็ป็อกบานะครับซึ่ง ไม่ใช่ในช่วงซัมเมอร์นี้ครับ จะเป็นในช่วงซัมเมอร์ปีหน้าซึ่งพวกเขาเนี่ยก็น่าจะมีการจัดแจงเรื่องของเม็ดเงิน ต่างๆที่สามารถจ่ายให้กับสองนักเตะสองรายนี้ได้แล้วนะครับซึ่งในช่วงซัมเมอร์นี้อาจจะลำบากหน่อยเพราะว่าเมสซี่ไปเนี่ยมันก็โอ้โหโถมหนักมากๆแต่ซัมเมอร์ปีหน้าคอยว่ากันจัดแจงให้ดีนะครับอีกทั้งว่ากันว่ามันมีข่าวมาเหมือนกันว่าเคลิยันเอ็มบัปเป้เนี่ยน่าจะย้ายทีมไงทำให้เปแอสเชก็มีข่าวว่าจะดึงคริสเตียโนโรนัลโดเข้ามาแทนที่นะครับแล้วก็มีป็อกบาโอ้โหให้ลองคิดดูครับทั้งเนย์มาร์โรนัลโดเมสซี่ป็อกบานะครับโอ้โหแล้วก็ซูเปอร์สตาร์อีกหลายคนครับรามอสก็อยู่ที่นั่นนะฮะมันเป็นอะไรที่แบบ perfect มากๆนะถึงแม้ว่านักเตะหลายๆคนเนี่ยอายุอาจจะมากแล้วนะครับแต่ว่าเรื่องของความเป็นซูเปอร์สตาร์เนี่ยยังคงมีอยู่ เรื่องของภาพลักษณ์เนี่ยโอ้โหทางเปแอสเชขายได้แบบสบายๆเลยครับ เรื่องเสื้อเรื่องอุปกรณ์อะไรต่างๆนะครับก็ถือว่าเป็นการตลาดด้วยส่วนหนึ่งสำหรับเปแอสเชนะครับที่เขาอาจจะมองการไกลไว้แล้วนะฮะ โอเคครับก็สำหรับคลิปนี้มีเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเอาไว้เจอกันคลิปหน้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยแล้วกันนะครับกดมาครับแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ